ค่ะ ดิฉันนางสาว Saranya Yenchit นะคะ นักศึกษา เอ็ม อี ปี สาม รหัส ห้าสองหนึ่งศูนย์หกหนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม SolidWorks นะคะ สร้างชิ้นงานชื่อว่าข้อหมุนเบาะนะคะ ก่อนอื่นคือเราก็สร้าง เอ่อ document ขึ้นมาใหม่นะคะ ชนิด part ค่ะ จากนั้นนะคะ เอ่อ กดที่คำสั่ง Sketch นะคะ แล้วก็ Sketch ภาพจากด้าน Front Page นะคะ ใช้คำสั่ง Center Rectangle นะคะ วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าออกมา สี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือผืนผ้าก็ได้นะคะ ออกมาก่อนหนึ่งลูก จากนั้นใช้คำสั่ง Circle นะคะ วาดวงกลมข้างในหนึ่งวงค่ะ แล้วใช้คำสั่ง Smart Dimension กำหนดขนาดนะคะ วงกลมขนาด ประมาณ เจ็ด นะคะ แล้วก็ สี่เหลี่ยมขนาด สิบ คูณ สิบ นะคะ มิลลิเมตรค่ะ จากนั้นก็ออกจากคำคำสั่ง Smart Dimension แล้วก็ Sketch นะคะ ไปที่คำสั่ง Extrude ค่ะ Extrude ออกมาระยะ ยี่สิบ มิลลิเมตรนะคะ จากนั้นก็คลิกเครื่องหมายถูกค่ะ และใช้คำสั่ง insert นะคะ แล้วก็ sketch คลิกบริเวณ พื้นที่ผิวที่เราต้องการจะสเก็ตภาพเพิ่มนะคะ แล้วก็กด Space Bar ค่ะ คลิกไปที่ normal to ค่ะ จากนั้นใช้คำสั่ง line ค่ะ วาดเส้นตรงขึ้นมาสองเส้นนะคะ และคลิกเครื่องหมายถูกค่ะ จากนั้นคลิกขวาแล้วก็มาที่ select นะคะ เลือกสองเส้นนี้ค่ะ กำหนดให้ขนานกันแล้วก็ให้เท่ากันนะคะ แล้วก็กำหนดสองเส้นนี้ กำหนดทีละคู่นะคะ ให้ตั้งฉากกันนะคะ perpendicular นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ค่ะ จากนั้นใช้คำสั่ง three point edge นะคะ ลากเส้นจากมุมจุดนี้นะคะ แล้วก็ไปชนกับอีกมุมหนึ่ง แล้วก็คลิก ข้อสังเกตนะคะ ควรจะให้จุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ย เท่ากับหัวของเส้นทั้งสองสองด้านพอดีนะคะ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง Circle นะคะ วาดวงกลมข้างในอีกหนึ่งวง แล้วก็ใช้คำสั่ง Smart Dimension นะคะ กำหนดขนาด โดยที่วงกลมข้างในนี่ขนาด Diameter แปด มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ระยะความยาวเส้นนี้นะคะ คือ เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ระยะระหว่างสองก้านนี้นะคะ คือ สิบสี่ มิลลิเมตร ระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางของวงกลมที่เจาะนะคะ กับขอบของเอ่อชิ้นงานหลักนะคะ คือ สิบ มิลลิเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อสเกลอย่างนี้แล้วเราก็ออกจากคำสั่ง Smart Dimension แล้วก็ออกจากคำสั่ง เอ่อ Sketch นะคะ แล้วก็ไปที่ Feature นะคะ ใช้คำสั่ง Extrude ค่ะ คลิกพื้นที่ที่ต้องการนะคะ ให้ระยะทางนะคะ สาม มิลนะคะ เข้าไปในชิ้นงาน จากนั้นก็คลิกโอเคค่ะ ก็จะเป็นชิ้นงานแบบนี้นะคะ จากนั้นเอ่อให้เปลี่ยนเป็น Hidden Lines Visible นะคะ เพื่อให้เห็นโครงสร้างทั้งหมด และใช้คำสั่ง Fillet นะคะ ลบขอบค่ะ ไล่ไปทีละเส้นนะคะ กด Ctrl นะคะ แต่ละเส้น รัศมีของมันนะคะ คือ หนึ่ง มิลค่ะ แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วใช้คำสั่ง fillet คำสั่งเดิมค่ะ แต่ครั้งนี้ให้รัศมีของมัน รัศมีลบคมนะคะ คือ สาม มิลค่ะ แล้วก็คลิกที่พื้นที่ที่เหลือนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ จากนั้นก็คลิกเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วเปลี่ยนมุมมองให้เป็นแบบ ชาร์ตนะคะ ค่ะ แล้วชิ้นงานของเราก็เสร็จสมบูรณ์ ขอบคุณค่ะ